รายการพุธเช้าข่าวโรงเรียนประจำสัปดาห์นี้จะพาคุณผู้ชมไปพบกับกิจกรรมดีมีสาระจากโรงเรียนมากมายอาทิเช่น ทีวีเพื่อการศึกษาสู่นักเรียนของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต 3 การนิเทศติดตามประเมินผลเพื่อพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาในรูปแบบออนไลน์ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 20 โรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste School ของโรงเรียนวัดยางจังหวัดสุพรรณบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขต 1 โครงการสร้างศิลป์ดินสามน้ำของโรงเรียนบางกล่ำวิทยารัชมังคลาภิเษกจังหวัดสงขลาสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 16 และในช่วงของครูดีศรีสปทสัปดาห์นี้ท่านผู้ชมจะได้พบกับคุณครูสายหยุดศรีบุตรคุณครูโรงเรียนบ้านทุ่งโม่งจังหวัดพิจิตรสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิจิตรเขต1กับตอนที่มีชื่อว่าครูสายหยุดเป็นได้มากกว่าครู ร่วมติดตามรับชมกิจกรรมดีมีสาระในรายการพุธเช้าข่าวโรงเรียนประจำวันพุธที่ 24 มีนาคม 2564 ตั้งแต่เวลา 7:30 น.เป็นต้นไป